สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมีเกร็ดลูกหนังที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอีกหนึ่งผู้เล่นจากเจลีกที่ได้ตัดสินใจมาค้าแข้งในลีกไทยในฤดูกาล 2019 นี้มาฝากกัน ซึ่งเขาคนนั้นก็คือคุนิเอะ คิตาโมโตะกองหลังประสบการณ์สูงที่ย้ายจากวิสเซล โกเบมาร่วมทีมสีหมอก FC ในศึกไทยลีก 3 โดยคุนิเอะ คิตาโมโตะนั้นเป็นนักเตะลูกหม้อของทีมโกเบที่รับใช้ต้นสังกัดแห่งนี้แห่งเดียวมาตั้งแต่ปี 2000 ซึ่งนั่นก็หมายความว่าจนถึงฤดูกาลล่าสุด เจ้าตัวรับใช้วิสเซล โกเบไปถึง 19 ฤดูกาล ลงเล่นไปทั้งสิ้น 394 เกม และทำไปได้ 16 ประตู และเขานั้นก็ยังเคยมีโอกาสไปรับใช้ทีมชาติญี่ปุ่น ตั้งแต่ชุด U18 จนถึงชุด U23 อีกด้วย ซึ่งการตัดสินใจย้ายมาเล่นในลีกไทยของยอดกองหลังวัย 37 ปีในครั้งนี้ก็แน่นอนครับว่าได้สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนบอลชาวญี่ปุ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนของวิสเซล โกเบมากพอสมควร โดยทั้งสื่อท้องถิ่นในประเทศญี่ปุ่นก็ได้มีการรายงานในเรื่องนี้ด้วยว่า การย้ายมาเล่นในไทยในครั้งนี้ของเขา มีธีราทรเป็นคนช่วยแนะนำให้ด้วย ซึ่งตรงนี้แฟนบอลที่นั่นเขาจะคิดอย่างไรกันบ้างต่อการย้ายมาเล่นในลีกไทยของคิตาโมโตะในครั้งนี้ เดี๋ยวเราลองไปฟังมุมมองจากพวกเขากันดูเลยครับ โดยแฟนบอลชาวญี่ปุ่นท่านแรกได้มาแสดงความคิดเห็นหลังการย้ายไปเล่นในลีกไทยของเขาในครั้งนี้ว่า ฉันตกหลุมรักในบุคลิกของธีราทรได้โปรดทำแบบนั้นในประเทศไทยด้วยการเล่นของคุณ และขอบคุณกับ 19 ปีที่โกเบ ส่วนท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นดิวิชั่น 3 ของไทยที่นักเตะต่างชาติอาจจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายที่นั่นเองรวมทั้งค่าบ้าน แต่ว่ามันก็ยังน่าจะดีกว่าลีกระดับล่างในญี่ปุ่นนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาน่าจะมองไปถึงเรื่องของค่าครองชีพในประเทศไทย และก็รายได้ที่ตัวนักเตะจะได้รับในแต่ละเดือนครับ ส่วนแฟนบอลท่านต่อมานั้นก็ได้มาคอมเมนต์ว่าคุณสามารถใช้ชีวิตของคุณในแบบที่คุณคิด ผมต้องการให้คุณได้มีชีวิตการเล่นฟุตบอลที่ไม่เสียใจในภายหลัง กลับมาที่นี่ได้ทุกเวลานะ เราจะรออย่างแน่นอน ในขณะที่ท่านถัดมานั้นได้มาคอมเมนต์ว่าตำนานของวิสเซล โกเบไม่ใช่ทั้งอีเนียสตาหรือว่าโพโดสกี้แต่ว่าคือชายคนนี้อย่างไม่ต้องสงสัย ผมภาวนาว่าเขาจะประสบความสำเร็จในประเทศไทย ซึ่งจากตรงนี้ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมครับว่าอีเนียสตานั้นเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม แต่ว่าคงไม่มีใครคิดหรอกนะว่าเขานั้นคือตำนานของเรา ส่วนแฟนบอลท่านถัดมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ไว้สั้นๆว่า ขอบคุณที่สนับสนุนคิตาโมโตะนะธีราทร ส่วนแฟนบอลในลำดับต่อมานั้นได้มาคอมเมนต์ว่าถึงแม้ในอดีตโกเบจะเล่นอยู่ในเจลีก 1 หรือว่าเจลีก 2 เขาก็จะทำงานอย่างหนักอยู่เสมอผมคิดว่าเขาจะได้รับการยอมรับจากทุกๆประเทศหรือว่าทุกๆทีมได้โปรดกลับมาที่โกเบเมื่อถึงเวลาที่จะบอกลาในการเป็นผู้เล่นส่วนแฟนบอลของโกเบในลำดับถัดมานั้นก็ได้มาคอมเมนต์ว่าเขาอายุ 37 ปีและย้ายทีมเป็นครั้งแรกได้โปรดเป็นผู้เล่นที่ได้รับความรักจากแฟนบอลที่นั่นนะ ส่วนแฟนบอลของโกเบท่านต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ให้คำนิยามถึงนักฟุตบอลรายนี้ไว้เพียงสั้นๆครับว่า เขาคือตำนานของสโมสรอย่างแท้จริงในขณะที่แฟนบอลท่านถัดมานี่ได้มาคอมเมนต์แสดงเจตจำนงว่าผมจะไปที่เมืองไทยเพื่อเชียร์เขา ส่วนความคิดเห็นในลำดับต่อมานั้นก็ได้มาคอมเมนต์ว่ามิสเตอร์โกเบก็บอกลาเหรอผมรู้สึกว่างเปล่าบางทีเขาอาจจะเป็นผู้เล่นคนสุดท้ายแล้วที่อยู่ในยุคของเสื้อแข่งสีขาวดำส่วนแฟนบอลท่านถัดมาได้มาแสดงมุมมองต่อการย้ายทีมของเขาในครั้งนี้ว่า มันเป็นโอกาสที่เขาจะได้ไปศึกษาในต่างแดนและในฐานะของผู้เล่นเขาก็จะสามารถสอนสโมสรไทยได้จากสิ่งที่เขาได้เห็นในโกเบตลอด 19 ปี ส่วนท่านต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่าแน่นอนที่สุดว่าเขาคือมิสเตอร์โกเบที่เป็นตำนานของโกเบไม่ว่าจะมีผู้เล่น big name มาสักเท่าไหร่ความจริงในเรื่องนี้มันก็จะไม่มีทางเปลี่ยนแปลงมาที่ความคิดเห็นของแฟนบอลทีมโกเบอีกสักท่านหนึ่งที่เขาได้มาแสดงมุมมองต่อเรื่องนี้ว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากที่เขาจะได้ไปเล่นในต่างแดนก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นโค้ชสักวันหนึ่งกลับมาที่โกเบนะ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวการย้ายมาเล่นในลีกไทยของคุนิเอะ คิตาโมโตะกองหลังระดับตำนานของทีมวิสเซล โกเบที่ผมได้นำมาฝากกันเป็นเกร็ดลูกหนังในคลิปนี้แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ